กูพูดเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ในสิ่งที่ประเทศไทยขับเคลื่อนไปมีอะไรบ้าง มีถนนหนทางต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น มีเรื่องของทุนสำรองที่มันเก็บเข้ามาเพิ่มขึ้น มีทุนสำรองเข้ามาเพิ่มขึ้น กูไปทรยศตรงไหน กูถูกซื้อใครซื้อกู คนที่ติดตามผมทุกไลฟ์ผมด่าแดงด่าส้มมาทุกไลฟ์ แล้วใครซื้อกู ถ้ามีคนเดียวที่ซื้อกูได้จริงๆไม่ต้องซื้อหรอกลุงตู่ลุงตู่ไม่ต้องซื้อหรอกกูศิโรราบให้อยู่แล้ว ลุงพีก็ไม่ต้องซื้อครับเพราะผมก็เคารพลุงพีเช่นเดียวกัน แล้วผมก็พูดเสมอว่าใครจะด่าลุงพีด่าไปแต่ถ้าลุงพีทำสำเร็จไปขอบคุณด้วยกูพูดเป็นร้อยรอบมึงคิดอะไรกันอยู่ มึงบ้าอะไรกันอยู่ มึงคิดอะไรกันอยู่ นะครับ มึงตั้งสติ สิ่งที่มึงทำคือการเอาแนวคิดพวกเดียวกันมาขยี้ มาโจมตีมาแขวนแล้วมึงก็ดันคนขึ้นช่องแล้วก็พูดให้มึงดูดี นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วคนก็มาด่าผมแล้วก็ได้ความสะใจแล้วก็บอกว่าโอ๊ยเขาติดตามมึงเพราะหน้าตานู่นนี่นะอะไรของมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า รักกันนะครับนะฮะพี่น้องคนไทยนะครับรักกันเถอะครับมาเป็นปึกแผ่นเถอะครับถ้าผมทำไม่ดีอะไรเนี่ยนะครับสะกิดผมมาหลังบ้านครับนะฮะบอกว่ากบพูดตรงเนี้ยพี่ไม่โอเคนะสะกิดมาหลังบ้านครับนะฮะผมยินดีเรียนรู้จากพี่ๆทุกๆท่านนะครับพี่ๆทุกๆคนอินฟูทุกๆคนนะครับเป็นเสียงที่รวมกันเพื่อเป็นปึกแผ่นในการที่จะช่วยคนไทยให้ได้รู้ช่วยคนไทยให้ได้รับทราบในคุณงามความดีของสถาบันในคุณงามความดีของคนที่ทำเพื่อชาติจริงๆ พี่ทักผมมาเลยน้องกบพี่ไม่โอเคว่ะกับคำว่าแบกยุทธศาสตร์ชาติพี่ผมไม่ได้บอกว่าแบกนะผมให้เชื่อมั่นจะได้อธิบายกันไป นะครับเพื่ออะไรนี่คือสิ่งที่ผม มองว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ นะฮะ แล้วก็มีคนที่เลิกติดตามไปก็ช่างแม่งไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ซีเรียสนะฮะผมก็จะทำหน้าที่ของผมนะครับจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดเพราะฉะนั้นถ้ากูทำอะไรผิดมึงบอกกูหลังบ้านได้เลย จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผงทุกวันนี้กูก็เพื่อชาติบ้านเมืองแล้วกูก็เสี่ยงด้วยเพราะสิ่งที่กูพูดไปเนี่ยมันไปขัดผลประโยชน์กับคนเยอะแยะมากมายกูใช้ชีวิตเสี่ยงมาตลอดมึงเคยรับรู้รับทราบบ้างไหมไม่ใช่เอาแต่ใจทำไมน้องกบไม่แก้เรื่องทับลานทำไมน้องกบไม่พูดเรื่องช้างทำไมแล้วกูรู้ทุกเรื่องไหมล่ะกูต้องรู้ทุกเรื่องไหม มึงอย่าใช้สันดานกีบสันดานส้มที่บอกว่าโอ้ยุคลุงตู่ยังมีคนโกงอยู่เลยยุคลุงตู่เอ้ามันก็ต้องมีสิลุงตู่ไม่ได้เทพเจ้าที่จะแก้ปัญหาประเทศไทยใน9 ปีแล้วจบทุกอย่างไอ้ห่ามาถึงเสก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 นะฮะแล้วไอ้คนโกงเนี่ยคอร์รัปชันเนี่ยมันมีตั้งแต่ยังไม่เกิดแล้ว ผมไม่รู้เนี่ยผมชัดเจนมากผมไม่รู้ผมก็บอกว่าไม่รู้ นะครับผมบอกว่าเดี๋ยวพี่ผมไปหาข้อมูลก่อนมาถามเรื่องเอ้ยน้องกบพูดเรื่องคุมกำเนิดช้างหน่อยก็กูไม่รู้คุมกำเนิดอะไรกูถนัดแต่คุมกำเนิดอย่างอื่น มาถามกูเรื่องคุมกำเนิดช้างแล้วกูไม่มีข้อมูลก็บอกว่าไม่มีข้อมูล ได้กูแถหรือไง นะครับไม่รู้บอกไม่รู้แค่นั้นเองขอเวลาสักนิดนึงเดี๋ยวไปหาข้อมูลตกวิตกวิจารณ์วิเคราะห์มาให้ตกผลึกมาให้นี่คือสิ่งที่ผมทำมาตลอดคือกระบวนการการรับข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นเราต้องอย่าเพิ่งเชื่อตาทิพย์หูทิพย์คืออะไรอภิญญาตาทิพย์อภิแปลว่าอย่ายาแปลว่าการหยั่งรู้การหยั่งรู้สองตัวใหญ่คือตาทิพย์หูทิพย์ไม่ใช่มองทะลุกำแพงไม่ได้ยินข้ามโลกคือการใช้ตากับหูให้เป็นช้าลงต้องมีสติเขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่มีกายควบคุมกายอยากให้กายดูดีก็ควบคุมอาหารอาหารของกายเรียกว่ากะว่าลิงกลาหาร นะฮะการควบคุมวิญญาณในการขับเคลื่อนตัวเราคือควบคุมเวทนาคือควบคุมการรับเข้าคือควบคุมภัสสาหารคืออะไรอย่ากระทบอารมณ์ นะครับโฮไว้ก่อนตั้งสติเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่ทิ้งไปนะครับนี่คือการควบคุมการรับเข้าที่เรียกว่าเวทนาเสวยอารมณ์เมื่อพลาดเมื่อเผลอรับเข้ามาแล้วพระองค์จึงบอกว่ากายเวทนาจิตธรรมคือควบคุมจิตควบคุมจิตคืออะไรมโนสัญญาเจตนาอาหารมโนคือประตูระหว่างที่เข้าอย่าเพิ่งเอาเข้าไปในสัญญาอย่าเพิ่งให้มันเจตนาออกมานะครับรู้ว่ามันไม่ใช่รู้ว่ากินไปแล้วมันเกิดพิษรู้ว่าคิดไปแล้วเครียดทิ้งไปไม่ใช่สาระทิ้งไปแต่ถ้าเผลอกินมาแล้วเกิดสภาวะธรรมกายเวทนาจิตจิตพลาดไปแล้วเกิดสภาวะธรรมคืออะไร ควบคุมวิญญาณอาหารคืออะไรอย่าไปเสพต่ออย่าไปกินต่อหยุดกินให้มันถ่ายให้หมดก่อนทิ้งไปก่อนนี่คือกายเวทนาจิตธรรมที่มึงต้อง ใช้ให้เป็นและฝึกใช้ นะครับคิดอะไรชั่งน้ำหนักดูว่าทำแบบเนี้ยใครเสียหายถ้าทำแบบนี้แล้วเพื่อนร่วมอุดมการณ์เสียหายมึงทำไปเพื่ออะไร ถ้าทำแบบนี้นะฮะแล้วคนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนดีรักชงรักชาติเสียหายมึงทำไปเพื่ออะไร ทำไมมึงไม่คุยกับเขาหลังบ้านไม่คุยกับเขาดีๆมึงบอกเขาได้ไหม ขอบพระคุณปาวานมากๆครับ เพื่ออะไร นะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอาวิธีคิดกูนะเอาไปแขวนต่อแล้วก็เชิญคนขึ้นมาช่องเยอะแล้วก็โอ้ยมันเป็นอย่างนี้ว่ามันต้องขับเคลื่อนด้วยคนก็รู้ว่าขับเคลื่อนด้วยคน นะครับแต่สิ่งที่เขาออกแบบมาเพื่อต้องพึ่งพาการเลือกตั้งให้น้อยที่สุด นะครับเพราะอะไรเพราะการเลือกตั้งมันเกิดจากเสียงข้างมากแล้วเสียงข้างมากมันยังเป็นอย่างนี้ไงเพราะเสียงข้างมากมันยังหาแต่นักการเมืองที่ทำผลประโยชน์ให้กับมัน นะครับแต่ผมกำลังปลูกฝังให้คนส่วนใหญ่นะฮะหานักการเมืองหรือผู้แทนราษฎรที่ทำเพื่อชาติจริงๆแล้วเดี๋ยวไม่ต้องบังคับให้มันเลือกใครเดี๋ยวมันไปเลือกกันเองเพราะมันฉลาดและมีปัญญาแล้ว เข้าใจปะล่ะ โอ้ย นะฮะ เคลียร์นะครับมีใครอะไรสงสัยไหมครับกบโดนซื้อใครซื้อครับมึงไปหามาดิบินไปเสร็จอะใครซื้อไปหาคลิปเสียงมาดิคลิปหลุดมาดิคลิปหลุดซื้อนะอย่าคลิปหลุดอย่างอื่นนะ นะฮะช่องเดอะมโนลงแอปแดงช่องเดอะมโนลงแอปแดงไปตั้ง 40-50 คลิปมึงไม่เคยไปดูเลยแต่มึงผ่านไปช่องช่องหนึ่งฟังโอ้ยกบมโนกูแฝงไปติดตามแม่งแล้วกูเคยเชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดกูเคยเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นมาตลอดอะไรของพวกมึง อะไรก่อน ผมไม่ใช่คนดีนะฮะผมไลฟ์เสร็จผมก็ไปกินเหล้าต่อ นะครับแต่สิ่งที่ผมจะไม่ทำคือเป็นภาระชาติ นะครับทรยศชาติผมไม่ทำทุกไลฟ์ด่าแดงตลอดแต่ทุกวันนี้ด่าแดงเยอะด้วย นะฮะ เพราะอะไรเพราะมันชอบเกมผลงานแล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันเกมผลงาน มึงก็ต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ชาติที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยไงมึงจะได้รู้ว่ามันเคมอะไรบ้าง มีใครมาพูดแบบกูไหมอะนะครับกูมานั่งพูดผลงานลุงตู่ปากเปียกปากแฉะปากเปียกปากแฉะอยู่ๆมาบอกว่าไอ้กบทรยศ มึงต้องแบกคนนู้นคนนี้นะแบกทำหาอะไร นะครับลุงตู่ก็ไม่ใช่นักการเมืองลุงพีก็ไม่ใช่นักการเมืองเพราะประกาศไปแล้วว่าไม่ใช่มาเล่นการเมืองแล้วมึงแบกใคร นะฮะ ไปคิดเอา นะครับมึงคิดว่าลุงพีมานั่งรองนายกได้เกิดจากการ save ของพวกมึงเหรอ นะครับมึงคิดว่าพรรคส้มถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านเกิดจากการ save ของ14ล้านเสียงเหรอ มึงรู้จักพระอินทร์น้อยไป